พุทธศักราช 2515 กระทรวงศึกษาธิการได้รับอนุญาตจากกทศ.จัดตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกรรม โดยมีคณะกรรมการประสานงานจัดตั้งโรงเรียน ขณะนั้นนำโดยนายธรรมนูญบุญทองเป็นหัวหน้าคณะ ทำการรังวัดพื้นที่หาระดับทำแผนที่ และได้ประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกรรมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2516 มีนายธรรมนูญบุญทองเป็นอาจารย์ใหญ่คนแรก และได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2519 เป็นต้นมา 1 ตุลาคม 2522 ได้ยกสถานะจากโรงเรียนเป็นวิทยาลัยเกษตร สังกัดกรมอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ปี 2526 รัชกาลที่ 9 โปรดเกล้ามอบที่ดินให้วิทยาลัยเพิ่มเติมอีก 811 ไร่ รวมเนื้อที่ทั้งหมด 1,808 ไร่ พุทธศักราช 2546 คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดนครพนม เนื่องจากนราธิวาสและนครพนมเป็นจังหวัดที่มีรอยต่อทางภูมิศาสตร์ออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงแล้ว ยังสามารถรองรับการศึกษาและการใช้บริการทางการอุดมศึกษาของประชาชนในประเทศเพื่อนบ้านได้อีกด้วย ในเดือนกุมภาพันธ์ 2548 ได้มีการหลอมรวมสถาบันการศึกษาในจังหวัดนราธิวาสจำนวน 4 แห่ง คือ วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาส วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส วิทยาลัยการอาชีพตากใบ และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนราธิวาส สถาปนาขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ปัจจุบันวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสเปิดสอนการศึกษาในระดับ ปวช ปวส 2 ภาควิชา คือ ภาควิชาพืชศาสตร์ และภาควิชาสัตวศาสตร์ และระดับปริญญาตรี สาขาส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร นอกจากนี้วิทยาลัยเกษตรยังมีหน้าที่ทำงานวิจัยและบริการวิชาการให้มีความเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
จากสถานการณ์การเกิดโรคระบาดนะครับ ก็คือโรค โควิด 2019 นะครับ ซึ่ง ได้รับผลกระทบในด้านต่างๆนะครับ ซึ่งกระผมเองก็ได้รับผลกระทบก็คือว่าในตำบลของผมนะครับ ก็คือว่าเขาไม่อนุญาตให้ออกนอกตำบลนะครับ ซึ่งทำให้รายได้สูญเสียไปนะครับ ซึ่งกระผมเองในฐานะที่ได้เรียนสาขาเกษตรศาสตร์นะครับ ก็ได้นำความรู้จากการศึกษานะครับ มาปฏิบัติที่บ้านก็คือว่าการปลูกผักนะครับ ซึ่งกระผมนำผลผลิตนี้ไปขายให้กับคนในชุมชนนะครับ ซึ่งทำให้เกิดรายได้นะครับ ถือว่าเป็นการผ่าวิกฤตโควิดนี้ได้ครับ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสเป็นวิทยาลัยที่มีสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ อากาศบริสุทธิ์ มีพื้นที่ที่ให้ความร่มรื่นน้องๆที่อยากมาสัมผัสกับ ชีวิต หรือสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยของเราได้นะคะ